สวัสดีค่ะ วันนี้มากับนี่ถุงนี้ MITH Bangkok นะคะ น้ำหอมของ MITH อันนี้ไปไปซื้อมาจากเอ่อเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ก็จะมาเป็นถุงแบบนี้ นี่เป็นถุงกระดาษ แล้วก็มี เขาเรียกกระดาษอะไรอ่ะ ห่อมาให้อยู่ข้างในนี้นะคะจริงๆ
กระดาษฟอยล์กระดาษฟอยล์
เออกระดาษฟอยล์มั้ง จริงๆ ตอนตอนแรกมันจะเป็นโบแบบนี้นะคะ เขาผูกมาให้ แต่ว่าเราแกะตั้งแต่วันแรกที่ซื้อมาเลย นี่ เป็นหมุด เป็นโบอย่างนี้นะคะ ดอกไม้ คือทำแพ็กเกจดีมากนะคะ ผูกโบผูกอะไรมาให้ แล้วข้างในก็จะ ข้างในถุงเขาก็จะฉีดอะไรไม่รู้ หอมมาก จนตอนนี้มันก็ยังไม่หายไปนะคะ
ไม่รู้ว่ามันเป็นกลิ่นกลิ่นน้ำหอมหรือว่ากลิ่น
มันกลิ่นแบบกลิ่นลิ้นจี่อ่ะ กลิ่นเหมือนกลิ่นผลไม้อ่ะ ที่อยู่ข้างในถุงเนี้ย ไม่รู้เขาฉีดอะไรเข้าไปนะคะ
เดี๋ยวต้องไปถามแล้วเดี๋ยวสักไม่กี่วัน
คือเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาที่ผ่านมาเราได้ไปตามล่าหาช็อป เอ้ยไม่ใช่หาเคาน์เตอร์ MITH มาจาก จากเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ซึ่งใช้เวลาเดินจนเมื่อยจนเหนื่อย และเราก็ได้นี่มา หนึ่ง สอง อุ้ย ต้องระวัง โอเค และนี่คือเขาแถมมา เจลแอลกอฮอล์ แล้วก็น้ำหอม หนึ่งมิลลิลิตร ที่เขาอุตส่าห์เติมใส่ขวดมาให้ แบ่งใส่ขวดมาให้ สอง เอ้ย หนึ่งมิลลิลิตร นะคะ โอเค มาเริ่มกับจากตัว อุ้ย ตัวนี้ก่อนดีกว่า Crystal Flower นะคะ ตัวนี้เพิ่ง
ไอ้น้ำหอมแถมนี่เขาแถมตัวไหนมาก็จำไม่ได้จำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้เพราะว่า
เพราะมีอยู่ตัวหนึ่งคือ Silver Sparker
ใช่ คือเขาให้เราเลือกได้ว่าเราอยากได้ตัวไหน
คือเรื่องราวตอนแรกอ่ะเราจะไปซื้อ
มาลอง
Silver Sparker เว้ยทีเนี้ยมันไปจับพลัดจับผลูพอดีจับพลัดจับผลูที่ท่าไหนไม่รู้ บี เอ สาท่าหรือไงเออแล้วก็อย่างนั้นแหละก็เลยได้ตัวตัวใหม่มาแทนอ่ะ Crystal Flower ซึ่งซึ่งเพิ่งออกวันที่ยี่สิบสองนี่เองซึ่งซึ่งเพิ่ง launch ไปไม่กี่วันอ่ะเออ
ไอ้ Crystal Flower เนี่ยนะคะ เพิ่งวางขายเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาเนี่ยแหละ แล้วทีเนี้ยไม่ได้ตั้งใจจะไปซื้อเลย ปรากฏได้มาเฉยนะคะ นี่กล่อง เขาก็จะเป็นลักษณะแบบว่ากล่อง กระดาษที่ ที่ดี
กระดาษเคลือบอ่ะ
คือกระดาษเคลือบที่ดีมากๆ ไม่ใช่กระดาษแข็งธรรมดาแบบกล่องปกติธรรมดาเหมือนกล่องน้ำหอม
นี่นะครับ เขาจะเคลือบด้วย layer แบบสากๆนะ อย่างเงี้ย เออทำ layer เป็นกระดาษแข็งๆเงี้ย แล้วมีสกรีนคำว่า MITH Bangkok ไว้ตรงนี้ แล้วข้างล่างก็เป็นชื่อกลิ่นนี้ครับ Crystal Flower ซึ่งตัวนี้มีน่าจะเป็นลายเดียวกันกับ Silver Sparkle นะครับ ซึ่งเป็นลายใหม่ที่เขาทำออกมา
ใช่เพราะ นักปรุงน้ำหอมก็เป็น
เพื่อฉลองครบรอบ หก ปีของ MITH นะครับ
นักปรุงน้ำหอมก็เป็นคนต่างประเทศนะคะ ที่ปรุงให้นะ กล่อง ถ้าเราจะ ถ้าเราหยิบออกมาอย่างเงี้ย
เดี๋ยว perfumer คนนี้ชื่อฮามิดมรติคาชาคาชานินะครับ ก็จะเคยปรุงน้ำหอมพวก Parfums de Marly Layton ตัวดังเลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็พวก ว ว เอส แอล Exclusive หรืออีกตัวหนึ่งก็พวก Paul Smith อะไรอย่างเงี้ยที่แบบลองลองลงมา แล้วก็ของ Carolina Herrera นะครับ เป็นตัวสักตัวหนึ่งอะจำไม่ได้แล้ว เออ ก็ประมาณนี้แหละประวัติคร่าวๆเขานะครับก็ตัวดังหลายตัวก็เหมือน
โอ
Silver ครับ Silver ก็เป็น perfumer คนต่างประเทศเหมือนกันนะครับ
โอเค แล้วตัวนี้นะคะ เอ่อ ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บาท หกสิบ มิลลิลิตร นะคะ กล่องก็จะเป็นแบบนี้ เวลาเราจะจับเนี้ยต้องระวัง นี่ ถ้าเราจะจับข้างบนนี้ไม่ได้ มันจะเปิดออกมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะ เปิด แล้วก็จะมีขวดน้ำหอมอยู่ข้างในนี้นะคะ นี่คือขวดแพ็กเกจใหม่นะคะ พนักงานบอกว่านี่คือแพ็กเกจใหม่ของเขา ไอ้ตัวเก่าอ่ะมันจะเป็นแบบขวดสี่เหลี่ยมเงี้ยแหละ แต่ว่า เออ วัสดุไม่ได้แบบ หนาแบบนี้ไม่ได้ ไม่ได้หนักแบบนี้นะคะ ฝาก็จะไม่เหมือนกัน ฝาแพ็กเกจเก่าเขาก็จะเป็นแบบว่า พลาสติกกลมๆ อันนี้จะเป็นแบบหนักๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีประมาณหกเหลี่ยม แปดเหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเหลี่ยม ฝาแปดเหลี่ยม นี่ ฝาหนักๆนี้เลย ขอให้ฟัง โอเค กลิ่นนะคะ กลิ่นจะเป็นแบบแนว พีช แล้วก็ดอกไม้ มีความเป็นมะลิ หอมมาก อ่ะ ลองดม ได้กลิ่นยัง
อืม
อืม เนี่ยนะคะ มันจะมีความเป็นพีช และความเป็นดอกไม้
สำหรับโน้ตตัวนี้นะครับ ไม่รู้ได้ยินเสียงเปล่าก็น่าจะได้ยินอยู่นะ โน้ตตัวนี้ก็จะมี Peach Orange นะครับ เป็นโน้ต top note เปิดขึ้นมา แล้วก็รองด้วย Middle Note ด้วยเอ่อ Jasmine นะครับ เอ่อ Freesia นะครับ มีหรือเปล่าวะ ดูขอดูอีกที แต่กลิ่นแบบโชยมาหอมมาก
ใช่ๆ
มี Freesia นะครับ Jasmine Magnolia Pink Rose นะครับ ส่วน base note ก็ ทั่วไปนะครับ White Musk Cedarwood Amber นะครับ ก็มีประมาณนี้ คือจะให้อารมณ์กลิ่นคล้ายๆน้ำหอมชิเซโดตัวหนึ่งนะครับ จำชื่อรุ่นไม่ได้แล้ว
อืม
อืม
หอม
หอมแบบหอมยั่วยวนอ่อนๆนะครับ เป็นหอมแบบสาวใสบริสุทธิ์เลยอ่ะตัวเนี้ย
ใช่ๆ
แต่เขาบอกว่ากลิ่นยูนิเซ็กนะตัวเนี้ย
กลิ่นจะแบบ ใช่แต่จริงๆ
แต่มันค่อนไปทางผู้หญิงนะ
พอเราดมจริงๆอ่ะมันค่อนไปทางผู้หญิงมากๆเลยอ่ะ
ค่อนไปทางผู้หญิงเหมือนกันนะ
ผู้หญิงแบบผู้หญิงเยอะค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ กลิ่นจะมีความเป็นดอกไม้นวลๆนุ่มๆ แล้วก็ คือ ไม่ได้แน่นไม่ได้หนักจนเกินไปนะคะ ใช้ได้ง่ายมาก คือดมแล้ว
ขอดมหน่อย ขอดมหน่อย ยื่นมือมา อือหือ หอมมาก
คือหอมจริงๆ ดมแล้ว
หอมจริงๆอ่ะ ดมแล้วนุ่มจมูก
ดมแล้วยากที่จะไม่ชอบ ดมแล้วยังไงก็ชอบ
คือถ้าใครไม่ชอบกลิ่นนี้ก็แสดงว่า your your nose has a problem นะ
คือ คือเป็นกลิ่นที่ดมง่ายมากและใช้ง่ายมาก ใช้ได้ทุกสถานการณ์เลยนะคะ แล้วว่าเป็นกลิ่นนวลๆนุ่มๆ แบบละมุน กลิ่นก็ไม่ได้หนัก ไม่ได้แรง ไม่ได้ เอ้ย ไม่ได้ฉุน
ใช่กระจายตัวนุ่มๆ
ไม่ใดๆเลย ใช่
อ่อนๆ ทำให้คนรอบข้างดมแล้วรู้สึกมีความสุขอ่ะ
ใช่ ดมแล้วรู้สึกสบายจมูก
เออ
ดมแล้วรู้สึก รู้สึกไม่อึดอัด
มันไม่ได้เหมือนพวก
นะคะ
วาย เอส แอล Black Opium หรือว่าอะไรพวกนี้นะ ตัวนั้นมันจะกลิ่นพวกแนววานิลากะทิข้นๆ อะไรพวกนี้เลย
อืมแต่อันนี้คือดอกไม้
อุ้ย ขอโทษ ขอโทษ
ดอกไม้แบบหอมๆเลยอะ
อืม
ซึ่งเรา เรายังไม่ได้ใช้งานจริงนะคะ เรายังไม่รู้ว่าความติดทนอะไรยังไง แต่ สัมผัสคือ มันดีมาก มันหอม หอมแล้ว
คือพวกกลิ่นคุณภาพดีมากอะ
ใช่ค่ะ แล้วก็
กลิ่นแล้วดูไม่ชีพดูแบบ ตั้งใจปรุงออกมา
อืม คือยังไงก็
กลิ่นนุ่มละมุนอะ
เราว่ามันเหมาะกับผู้หญิงมากๆเลยอะกลิ่นเนี้ย
คือถ้าเทียบกับ counter brand กลิ่นนี้นี่แบบสี่ห้าพันได้เลยอะ
อืม ใช่ กลิ่นมัน ใช้หลักไอในระดับราคา สี่ห้าพัน ได้เลยนะคะ นี่คือ หกสิบ มิลลิลิตร พันห้าห้าสิบ เอ้ย พันห้าเท่าไหร่นะ
ห้าเก้า
ห้าเก้า ไม่แพงเลยนะคะ ได้ ได้กลิ่นแบบนี้นะ เรานึกถึงแบบ ผู้หญิงที่ทำงานแล้ว ดูดีอ่ะ ฉีดกลิ่นนี้แล้วดูดีอ่ะ
ใส่ได้ทุกอากาศเลยนะตัวเนี้ย
ใช่ค่ะ
ใส่ไปเที่ยวเดินห้างกินกาแฟ พบลูกค้าหรือว่าทำงานออฟฟิศ
คือนักศึกษา
นักศึกษาใส่ไปเรียนก็ได้
ยังใช้ได้เพราะว่ามันกลิ่นไม่ได้แรงอ่ะ
กลิ่นไม่ได้ง่ายๆกลิ่นไม่โตกลิ่นไม่แก่ตัวเนี้ย
อืม กลิ่นมันไม่ได้แก่อ่ะ
กลิ่นใช้ได้ตั้งแต่ สิบแปดยันสี่สิบก็ใช้ได้ อืม
อืม โอเค ผ่านไปกับ
ก็มีกลิ่นฟรีเซียจริงๆนะเหมือนเหมือนได้กลิ่นฟรีเซียหน่อยๆอืมกลิ่นที่อยู่กับพวกโจมาโลน
อืม อืม มัน หืม มันดีมาก เราว่าผู้หญิง
อ๋อแสดงว่ากลิ่นแบบนี้ที่มันไปอยู่กับไอ้แพรนี่มันก็ต้องเป็นกลิ่นฟรีเซียเนาะ
อืม
กลิ่นแบบทีแรกนึกว่าเป็นกลิ่นแพรกลิ่นแพรแบบที่อยู่ในแพร
กลิ่นหวานหวาน เออกลิ่นหวานหวานอ่ะ อืม
เออว่ะ
เพราะแพรมันจะออกสดชื่นสดชื่นไง แต่มันจะออกหวานหวานก็น่าจะเป็นฟรีเซียนี่แหละ
มีกลิ่นมะลิไหม
คือ มีมี
แต่กลิ่นพีชอ่ะชัดอยู่ตัวเนี้ย
มะลิก็มี มีบอบแบบ
กลิ่นพีชชัดมากเลย
มีแบบมะลิแบบมาแซมแซมอะ แต่ก็ได้กลิ่นอยู่ คือผู้หญิงคนไหนดมแล้วยังไงก็ชอบอะค่ะ เราว่าผู้หญิงอะยังไงก็ชอบ ถ้าไม่ชอบนี่คือแบบแปลกอะ อืม โอเค เก็บน้องไว้ก่อนเดี๋ยวร่วงแตก ต่อไป เอ่อ Velvet Vanilla มากดีกว่านะคะ นี่
ตัวนี้ story เป็นไงครับตัวนี้
story คือตอนแรกอะ ก็คือขอดมเนี่ยแหละ ดมไปเรื่อย คือพนักงาน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า บี เอ เอ่อ มิดเนี่ย คือได้ยินเสียงค่ะ บอกเลย ครั้งแรกไม่ใช่อะไรหรอก หลงเสียง บี เอ นะคะ
อืม
คือ บี เอ เสียงน่ารักมาก แบบ แล้วพูดเพราะ แล้วแบบ
บี เอที่เซ็นทรัล
ใช่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
ลาดพร้าว
คือ บี เอ เสียงน่ารักมาก แล้วแบบพูดเพราะ
ลืมถามชื่อด้วย
แล้ว ใช่ ตอนแรกคิดอยู่จะถามชื่อ แล้ว แล้ว แล้วทีเนี้ยก็คือว่าเขามีความเป็นมิตรมาก เขาดูแลเรา เขาดูแลคนปกติตาดียังไง เขาก็ดูแลเราอย่างนั้นนะคะ ไม่ได้แบบรู้สึกว่าแตกต่างหรือ หรืออะไรเลยอย่างเงี้ย คือดีอ่ะ ชอบแล้วทำให้อยากไปอีก แล้ว แล้วยังไงก็จะต้องไปอีก เพราะว่ามันยัง เรายังมีอะไรค้างคาอยู่กับมิตรอีกมากมายหลายอย่างนะคะ ยังอยากที่จะได้อีกหลายตัวมาก แล้ว story ของกลิ่นเนี้ยก็คือนางก็ให้ดมไปเรื่อยแหละ แล้วปรากฏว่าตอนแรกก็ยังไม่ได้คิดจะเอาหรอกกลิ่นเนี้ย เพราะว่าจริงๆอ่ะที่เราเอากลิ่นนี้มาด้วยเพราะว่าเขาบอกว่าซื้อครบ สองพัน บาทแล้วจะได้บัตรสมาชิก แล้วถ้าเราได้บัตรสมาชิกเราจะได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์นะ ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าหรือสิบ
ห้าหรือสิบ
ห้าใช่ไหม
สักอย่างเนี่ยจำไม่ได้แล้ว เราก็เลยจำเป็นที่จะต้อง ก็ด้วยความที่อยากได้บัตรสมาชิกนี่แหละ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาขวด สิบมิลลิลิตร อีกสักขวดมา
แต่ประเด็นคือมันไม่ถึงเว้ย
ใช่ ประเด็นคือราคามันไม่ถึง สองพัน
รวมๆกันมันพันพันเก้าเองมั้ง
ใช่ เพราะอะตัวเนี้ย พันห้าห้าสิบเก้า ตัวเนี้ยสามร้อยเก้าสิบใช่ป่ะ สามร้อยเก้าสิบเก้าหรือสามร้อยเก้าสิบ
เออ ประมาณนั้นแหละ
มันไม่ถึง สองพัน แต่ปรากฏเขาก็ให้ เขาก็ให้บัตรสมาชิก ต้องขอบคุณมากๆนะคะ โอเค เรามาถึง Velvet Vanilla ดีกว่า
อืม ดึงออกมาสลีปเลยเนาะ แทนที่จะค่อยๆดึงออกมา
อ้าว
ยังไม่ทันได้ถ่ายตอนจะเอาออกมาเลย เอา ก็นางคงรีบไปหน่อยอ่ะ <laughs> เออ นี่ เดี๋ยวจะให้ดู ขอใส่เข้าไปใหม่ อันนี้ นี่นะครับ นี่คือ ก็คล้ายๆกันอะ แต่ว่ามันแค่เป็นกล่องเล็กและยาวกว่า อ่ะ ประมาณนี้ ตรง ตรงนี้เขียนว่ามิดเหมือนกัน แล้วตรงนี้ก็ นี่นะ กล้อง เออ ลืมบอก คราวนี้น่าจะ <laughs> คลิปน่าจะรีวิวดีกว่าอันก่อนๆแล้วนะ เพราะว่าเปลี่ยนกล้องแล้ว แต่มันก็ไม่ได้ดีกว่ากันเยอะหรือเปล่าไม่รู้นะ Velvet Vanilla คือกล่องเขา detail แบบยิงเพจมาดีมากเลย ไม่ได้แบบแปะกระดาษหรืออะไรแบบธรรมดานะ เดี๋ยวให้ถ่ายให้ดูชัดๆ โอเค ก็จะเป็นเงาๆอย่างนี้ โอเค อันนี้คือแพ็กเกจเก่าอยู่ใช่ไหมเนี่ย อันเนี้ย
ใช่
นี่ดึงออกมา มันก็จะเป็นแบบดึงเข้า ดึงเข้า ดึงออก ดึงขึ้น ดึงลงแบบนี้นะครับ อ่า ก็เป็นแบบนี้ คือไม่รู้จะทำหรูไปไหน ก็สมราคาเขาอะ ไอ้ สิบมิลลิลิตร มีราคาตั้งแต่เท่าไหร่บ้างนะ
สาม เออ สองร้อยเก้าสิบเก้า แล้วแต่กลิ่นแต่ละกลิ่นจะราคาไม่เท่ากัน สองร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ห้าร้อย ห้าร้อยเก้าสิบ ห้าร้อยเก้าสิบ ใช่ปะ
อืม
ที่เป็นแพ็กเกจใหม่ ซึ่งแพ็กเกจใหม่ก็จะ
เออ แต่ขอ ขอ ขอตินิดนึง คือแพ็กเกจเนี้ย คืออยากจะบอกทางมิตรถ้าเกิดหลงเข้ามาดูนะครับ คืออยากจะให้ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวดึงขึ้นดึงลงอย่างเงี้ย คือมัน มันฝืดกว่านี้ อยากให้มันฝืดกว่านี้ แบบดึงยากกว่านี้ เออ คือเวลาเรา ไม่ใช่หมายถึงว่าเรา เราจะมาจับกันอย่างนี้ตลอดเวลา หมายถึงว่าอยากให้มันมีความแน่นแบบเอียดมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วแบบความซุ่มซ่ามของคนตาบอดอะ คือมันมีมากมายมหาศาล
คือไม่ใช่คนตาบอดหรอกหมายถึงคนตาดีด้วยนี่แหละ คือมัน มันไม่ฝืดเลยอ่ะ มัน มันเปิดง่ายเกินไปอ่ะ เออ แล้วฝานะครับ ฝาเหมือนกัน คือมันก็เคยมีดราม่ากับตอน Silver Sparkle เรื่องฝานะครับ มันจะเปิดยากนิดนึง แล้วพอบางทีดึงแล้วมันหลุดออกมา แต่อันนี้มันก็คือเปิดง่ายเกิน <laughs> ง่ายไปอ่ะ เออ เปิด เปิดง่ายไป ก็อะไรดีเราก็ว่าดีอะไรที่อยากติชมหรือว่าอยากให้ปรับปรุงเพิ่มแก้ไขหรือยังไงเราก็อยากจะบอกนะครับ คือให้มันมีความฝืดหน่อยนะครับ แบบว่าเราไม่ต้อง ไม่ต้องแบบ เอ้ย ดึงออกมาเบาๆก็หลุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย อย่างฝาก็แบบ ฝากล่องก็อย่างนี้ก็หลุดแล้ว อยากให้มันแบบต้องใช้ดึงให้มันแบบเอียดบ้างอะไรเงี้ย โอเค สำหรับเรื่องบ่นก็มีประมาณนี้
โอเค ฉีดได้ยัง
อืม
ไหนโน้ตอะ
ลองดมดูก่อน
ฉีดก่อน หืมแมวตื่นเลยอะฉีดทีแมวตื่น หืม
สำหรับโน้ตตัวนี้นะครับ ก็เปิดมาด้วยเบอร์กามอตนะครับ ดอกเนโรลี่ เบอร์กามอตคือมะกรูดนะครับ
อืม
เอ่อ อะไรเนี่ย coriander ไม่แน่ใจมันคืออะไรนะครับ แล้วก็ lime lime นี่คือเปลือก เปลือกส้ม เปลือก เปลือก ไอ้มะนาวอะไรอย่างงี้มั้งครับ คล้ายๆมะนาว แล้วก็ middle note มีชา แล้วก็ jasmine นะครับ ส่วน base note มีหนัง ยาสูบนะครับ tobacco แล้วก็มี อันนี้มันอ่านว่าอะไรวะ กู กูอีก กูแอก อะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็ wood ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อ่า vetiver oakmoss vanilla amber นะครับ ประมาณนี้
คือโน้ตกลิ่นเนี้ยค่อนข้างหนัก เลยแหละ
บอกเลยว่าชอบมากกลิ่นเนี้ยโคตรชอบ
ใช่ คือเป็นกลิ่นวานิลาที่ชอบ
ไม่คิดไม่คิดว่าจะไปซื้อแต่ดันซื้อมาเฉย
ใช่ คือตอนที่เขาเทใส่กระดาษให้ดมอ่ะเฮ้ยวานิลากลิ่นแบบนี้เหรอ คือ
นึกถึงน้ำหอมอยู่ตัวนึงนะครับ ของ Memo Paris ซึ่งเป็นน้ำหอมกลิ่นหนังแบบ
อืม หนังแบบหนังเลยอ่ะ
เออ น้ำหอมขวดละเจ็ดแปดพันอ่ะ เออ ที่เราชอบ
อืมอ่ะ
ชอบฉีดไปไอทีอ่ะ อืม คล้ายๆกันแต่ของ Memo Paris อ่ะ
จะหนังกว่า
มันจะได้กลิ่นหนังกว่า แล้วก็ไม่มีกลิ่นวานิลานะครับ มันจะเป็นหนังแบบ
ใช่หนังแบบหนังเลยอะหนังกระเป๋า
ออกดอกไม้ fruity เบาๆ
อืม
แต่อันเนี้ยมันจะเป็นหนังวานิลา
แต่
ให้ความหรูหราเหมือนกัน
คือ คือนึกภาพว่า
แต่เด็กกว่า
ใช่ นึกภาพว่าวาวานิลาที่แบบมีกลิ่นหนังอะ ถือ ถือกระเป๋า ถือกระเป๋าหนังกินไอติมวานิลา
อืม
นั่นแหละ คือจะจะประมาณอย่างนั้นเลยนะคะ มันกลิ่น
เหมือนทำไอติมหกรถกระเป๋าหนังอ่ะ
อืม
อุ้ยตายแล้วไอติมฉันร่วงอะไรเงี้ย
ไอติมวานิลาหกรสกระเป๋า แล้วแล้วลองดมดู
อืมกระเป๋าหนังอะไรร้อยเก้าเก้าใช่ไหม
ไม่ใช่ หนังแพงๆ
อ๋อ
ขอหนังแพงๆเลยค่ะ
อ๋อแพงๆหน่อย
อันนี้จะกลิ่นหนังแบบหนังหนังดูดีอ่ะได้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 
ซี ซี ดับเบิลโอได้ปะ อ๋อได้อยู่ไม่ต้องไม่ต้องชาแนลเนาะ
ยังไม่ถึงขั้น
ไม่มีตังค์
อืม
แล้วก็ไม่คิดจะซื้อด้วย
คือ อืม คือแบบมันเรารู้สึกว่าน้ำหอมที่มีความเป็นกลิ่นหนังอะมันหรูอะแล้วมันทำให้วานิลามันไม่เลี่ยนด้วยนะคะ คือมันไม่ใช่กลิ่นแบบขนม ขนมหวานๆพวกแบบที่เราเคยได้กลิ่นมา มันจะเป็นวานิลาแบบหนักๆแน่นๆแล้วมีความเข้ม
อืม
มีความหรู หอมอะไม่รู้จะพูดยังไง คือเราว่าผู้หญิงยังไงผู้หญิงก็ใช้ได้แต่เราเราว่าผู้ชายน่าจะก็เหมาะ หืม ชอบที่ซื้อมาเพราะดมด้วยความบังเอิญแล้วชอบเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ ทีแรกกะว่าจะซื้อขวดใหญ่เป็น Silver ด้วยซ้ำแล้วขวดเล็กก็เอา
ใช่
Crystal Flower
อืม
แต่ไปมาขวดใหญ่ดันเป็น Crystal Flower ขวดเล็กดันไม่ใช่ Silver Sparkle
ซึ่งเป็นกลิ่นที่ไม่ได้อยู่ในแผนการที่จะซื้อเลย
อืมมันก็นะ สัจธรรมแห่งโลก
โอเค
สัจธรรมแห่ง บี เอ
อืม หอมมาก และน้ำหอมมิตร
ขอลอง ลองไอเป็นไอเนี่ย ขวดเล็กลองไหม
ขวดเล็กจำชื่อกลิ่นไม่ได้อะ
เอออันนึงอ่ะ Silver Sparkle ที่เขาแถมมาเมื่อวานเราลอง test ไปแล้ว กลิ่นเป็นไงหอม
ใช่ Silver Sparkle
มีความโอนทูหน่อยๆ
ใช่
โอนทูคืออะไร
คือ มิดที่หนึ่งหนึ่งในคอลเลกชันน้ำหอมของมิด ที่
หอมมาก
นั่นแหละตระกูลโอนอะโอนหนึ่งสองสามสี่ห้า
หอมเท่หล่อมากโอนทูอ่ะ
ใช่เราชอบแล้วกลิ่นหรูหรามากโอนทูอะจริงๆ
กลิ่นป่าป่าฝนอ่ะกลิ่นป่าฝนแบบสมุนไพรอ่ะหอม
แล้ว อืม แล้วแล้ว
เออ
Silver Sparkle นี่คือ เราว่ายังไงก็เหมาะกับผู้ชายอะ
ให้ความหนักแน่นแบบเบาๆ
อืม
ไม่แรงมากกลิ่นสดชื่น
การกระจายตัวอยู่ในระยะที่แบบใกล้ๆอ่ะคือ
ปานกลาง
ไม่ได้ อืมปานกลางไม่ได้กระจายตัว
แล้วก็ไม่ได้อวนมาก
อืม เป็นกลิ่นที่ดมง่ายเหมือนกัน Silver Sparkle อ่ะผู้ชายใช้แล้ว
ใครชอบกลิ่นใครชอบกลิ่นโอนทูกลิ่นนี้ต้องชอบอ่ะ
เท่อะ
เออ
ตอนนี้คือ วานิลาอบอวนมากที่จมูก
อืม บี เอ เขาให้กลิ่นอะไรมาไม่รู้
บอกเขาว่าอยากได้กลิ่นหมึกปากกา อีกกลิ่นหนึ่งที่เขาแถมมา
หมึกปากกา
กับ Silver Sparkle อะ บอกเขาว่ามีกลิ่นแนวหมึกปากกาไหม
หมึกปากกา หมึกปากกาหนังๆไม้ไม้
อืมใช่มันจะออกหนังมันจะออกเหมือน มีหนังมีไม้อะหอมอันนี้คืออืม
เนี่ย หมึกปากกาหนังๆไม้ไม้ลองดม
อืม
แต่อันนี้หนังจะดิบๆหน่อย
ใช่
ไม่ได้ทำวานิลาหกใส่และทำหมึกปากกาหกใส่แทน
อืม หนังก็เกรดเดียวกันกับวานิลาเนี่ยแหละ
อืม
กระเป๋าเกรดเดียวกัน แค่แค่เปลี่ยนจากทำ ทำวานิลาหกใส่เป็น
อันนี้จะมีมีพื้นที่นั่งอยู่เป็นพื้นไม้นะเออเป็นพื้นนึกนึกถึงแค่
กลิ่นมันออกออกหวานหวานอยู่นะ
หืม หวาน หวานไหมไม่แน่ใจอ่ะ
ถ้าดมมาจากตรงเนี้ย
แต่ค่อนข้างแน่นดีอยู่
แน่น
ดมดม
อืม
อืมเอาเรื่องอยู่อ่ะตัวเนี้ย
คือถาม
หมึก
ถามว่าเราเป็นผู้หญิงเรา เราเรากล้าใช้ไหมไอ้กลิ่นหมึกหมึกปากกานี่เราเราไม่ไม่กล้าใช้นะมันมันแน่นมากอะ
อืมชอบตัวเนี้ย ชอบ
ไม่รู้มันชื่อกลิ่นอะไรเขาไม่ได้
อาจจะ เหมาะกับผู้ชาย
เขาไม่ได้ติดชื่อกลิ่นมาให้ อ่ะ
Sin of Heaven หรือเปล่าคุ้นๆนะแต่ไม่แน่ใจนะ น่าจะ Sin of Heaven
แต่แค่แค่จำได้ว่าถามเขาว่ามีกลิ่นแนวหมึกปากกาไหม นี่แหละ คือจำได้แค่นี้แต่นางก็ไม่ยอมติดชื่อกลิ่นมาให้ ก็ไม่รู้จะจะบอกยังไง แต่ว่ามัน แล้วมันเหมาะกับผู้ชายมากเลยอะ ไอ้กลิ่นหมึกปากกาเนี่ย
เออแล้วเลือกแล้วแล้วถ้าอีกแล้วอยากอยากติชมแนะนำอีกแล้วคืออยากจะให้ บี เอ อ่ะแปะชื่อกลิ่นมาแบบ เขียนด้วยเมจิกหรืออะไรก็ได้แบบชื่อชื่อเต็มเต็มหน่อยแบบว่ามันจะได้จำได้ไงบางทีเราลืมอย่างเงี้ย
ใช่เราลืมว่าเราเราเอาอะไรกลิ่นอะไรมาอะไรเงี้ย
เออ ไม่ต้องไม่ต้อง ไอ แถมขวดเต็มจริงๆที่เป็นแบบห้าเก้าหกเก้ามาก็ได้
อืม
ขวดแบ่งขายอย่างนี้ก็ได้ เออเหมือนเวลาแบบน้ำหอมแบ่งขายอ่ะเขาก็จะเขียนชื่อติดไว้ใช่ไหม เออประมาณนั้นนะครับอยากจะ อยากจะให้มิตรแก้ไขเรื่องนี้สักนิดนึงจะได้ลูกค้าจะได้จำได้นะ
แล้วเขาก็แถมเจลแอลกอฮอล์นะคะ
แอลกอฮอล์กลิ่นแอลกอฮอล์นี่ก็กลิ่นโอนทูเลยครับกลิ่นมิดโอนทูเลยอ่ะ
อืม
กลิ่นมิดโอนทูกลิ่นมิดโอนไฟเลยครับแอลกอฮอล์ นี่เดี๋ยวเอาแอลกอฮอล์ให้ดูนะครับเป็นตัวแบบนี้ นี่
เจลแอลกอฮอล์ยังหอมอ่ะ
นี่โอเคกลิ่นแนวมิดโอนทูเลยตัวนี้ไม่รู้ว่าเขามีขายหรือเปล่านะอาจจะขายแหละ อ่า
โอเค
สำหรับวันนี้
สรุป สรุปกันดีกว่าว่า Crystal Flower ยังไงเราก็ว่าเหมาะกับผู้หญิงมากๆ
ซันฟลาเวอร์
ผู้หญิงดมแล้วยังไงก็ต้องชอบอะค่ะ ยากที่จะไม่ชอบ
อ๋อเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอา ใบเสร็จให้ดู เดี๋ยวใบเสร็จมาให้ดูนะครับว่า เราได้ส่วนลดอะไรยังไงบ้าง
อืม
สักแป๊บหนึ่ง
อืม คือตอนตอนแรกอะ Crystal Flower อะ
อืมตอนนี้ ตอนนี้กลิ่นหมึกปากกามันเริ่มเป็นหมึกไหม้แล้วนะครับเป็นเริ่มเป็นหนังไหม้แล้วเออ <laughs> เริ่มหนังไหม้แล้ว โอเคใช้ได้มากชอบ แต่เดี๋ยวจะ ไปถามเขาอีกทีว่ามันคือกลิ่นอะไร นี่นะครับใบเสร็จให้ดู นี่ ประมาณนี้ โอ้มันไม่ไม่โฟกัสเลยเดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ อ่า ก็รวมๆกันก็พันแปดร้อยกว่าบาทนะครับอ่าประมาณนี้ ซึ่งดูตัวไอ้ Crystal Flower ที่ได้มานะครับจากหนึ่งห้าห้าเก้านะครับเหลือ ลดไปเจ็ดสิบเจ็ดบาทเก้าสิบห้าสตางค์นะครับ ก็เหลือแค่นี้หนึ่งสี่แปดหนึ่ง อ่า ส่วนไอ้ตัวสิบมิลนะครับจากสามเก้าเก้าก็เหลือ เอ่อลดไปสิบเก้าบาทเก้าสิบห้าสตางค์นะครับเหลือสามเจ็ดเก้าจุดศูนย์ห้า ราคารวมก็ตามนี้หนึ่งแปดหกศูนย์จุดหนึ่งศูนย์นะครับ โอเค สรุป สรุปก่อนลา
สรุปคือ Crystal Flower ตอนแรกอะโก๊ะกะจะซื้อมาใช้ แต่ปรากฏไปไปมาๆเรายึดแล้วนะคะเรียบร้อย
เวรกรรม
ให้ไปซื้อ ให้ไปซื้อกลิ่นใหม่ ให้ไปซื้อเอ่อ Silver Sparkle มาเอาเองตอนนี้เราขอยึดจริงๆตอนแรกอะโกโก
งั้นขออันนี้ ขอนี่แทน
ได้เพราะเราไม่ไม่กล้าใช้
ขอไอ้สิบมิลลิลิตรแทนแล้วกัน
ได้ นี่คือยึดเรียบร้อยนะคะตอนแรก
เวลเวทนั้นเลยวานิลาเราขอ
ตอนแรกโกะอะจะซื้อมาใช้ เพราะว่าก็ถามเขาเขาก็บอกใช้ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงอะแต่พอมาดมจริงๆอะยังไงก็ผู้หญิงมันก็เหมาะกว่าอยู่ดีอะเราก็เลยขอยึดเรียบร้อยนะคะ ไม่ไม่ให้คืนด้วย
อืม
อืม หอมมาชอบ ตอนนี้คือฉีดน้ำหอมแมวหนีไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
<laughs> แมวไปหาที่นอนตามใจชอบ โอเคไปแล้วครับ
บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่รับดูครับ สภาพ โอเค ตัดคลิปแต่เพียงเท่านี้